เนื้อหาในช่องนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาสร้างความเสียหายแก่ผู้คน สถานที่หรืออื่นใด อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ถ้าชอบเนื้อหาช่องแค่เรื่องเล่า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ
สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับช่องแค่เรื่องเล่าอีกครั้งนะครับ วันนี้ EP41 แล้ว ผมมีเรื่องราวแปลกใหม่มาเล่าให้ฟัง เรื่องของนักร้องหนุ่มคนหนึ่งที่รับงานร้องเพลงตามงานศพ แต่สิ่งที่เขาค้นพบ กลับเป็นความลับที่น่าขนลุก เกี่ยวกับเสียงเพลงของตัวเอง เรื่องนักร้องงานวัด ผมขอเรียกเขาว่าพี่เบิร์ดนะครับ หนุ่มวัย 28 ปี หน้าตาหล่อเหลา เสียงร้องเพลงไพเราะ เคยมีความฝันอยากเป็นนักร้องดัง แต่ชีวิตไม่เป็นใจ พี่เบิร์ดเล่าว่า เขาเคยส่ง demo เพลงให้ค่ายเพลงหลายค่าย ไปออดิชั่นรายการประกวดร้องเพลงมาหลายรายการ แต่ก็ไม่ผ่านสักที ไม่ใช่เพราะร้องไม่เพราะ แต่คนอื่นเขาดีกว่า มี connection มากกว่า ในที่สุด เขาก็ต้องยอมรับความจริง หันมาหางานทำเพื่อเลี้ยงชีพ ทำงานขายของในห้างสรรพสินค้า เงินเดือนน้อย แต่ก็พออยู่ได้ วันหนึ่งลุงข้างบ้านมาชวนให้ไปร้องเพลงในงานศพ ลุงบอกว่า เสียงหนูเพราะนะ ไปร้องให้คนตายฟังดีกว่า ได้ตังค์ด้วย งานละ1,000ตอนแรกพี่เบิร์ดลังเล ร้องเพลงในงานศพมันดูไม่ค่อยมีอนาคต แต่พอคิดถึงค่าจ้าง คืนละ1,000 บาท ถ้ามีงาน10 คืนก็หมื่นแล้ว เงินเดือนขายของแทบไม่ถึง เขาตัดสินใจลองดู งานแรกเป็นงานศพของคุณยายวัย80 กว่า ที่วัดแถวบางกะปิ พี่เบิร์ดแต่งตัวสุภาพ ใส่เสื้อขาวกางเกงดำ ถือกีตาร์ไปด้วย ญาติผู้ตายให้นั่งมุมหนึ่งของศาลา ร้องเพลงเบาๆ เพลงช้า เพลงอกหัก เพลงคิดถึง ให้บรรยากาศ พี่เบิร์ดเริ่มร้อง เสียงเขานุ่มนวล ซึม ทำให้คนฟังรู้สึกสงบ บางคนน้ำตาไหลระลึกถึงความทรงจำกับผู้ตาย แต่ขณะที่ร้องอยู่นั้น พี่เบิร์ดรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีใครมองอยู่ เขาเงยหน้าขึ้น เห็นหญิงสูงอายุคนหนึ่งนั่งฟังอยู่แถวหน้า ยิ้มให้เขา
ผู้หญิงคนนั้นแต่งตัวแปลก ใส่ชุดไทยโบราณ ผมเกล้าสูง ดูเป็นทางการเกินไปสำหรับคนมางานศพ พี่เบิร์ดร้องต่อ พยายามไม่สนใจ แต่ยิ่งร้อง ยิ่งรู้สึกว่าผู้หญิงคนนั้นจ้องเขาไม่กระพริบ พอเลิกงาน ญาติผู้ตายมาขอบคุณยื่นซองให้ พี่เบิร์ดถามว่า ญาติท่านที่นั่งแถวหน้า ใส่ชุดไทย ท่านเป็นใครครับ ญาติหน้างง บอกว่าไม่มีใครแบบนั้นนะ พี่เบิร์ดมองกลับไปที่ศาลา ไม่เห็นผู้หญิงคนนั้นแล้ว คืนนั้นพี่เบิร์ดฝันแปลกๆ ฝันว่าผู้หญิงชุดไทยมานั่งข้างเตียง เธอพูดว่า เสียงเจ้าเพราะมาก นานแล้วที่ไม่ได้ฟังเพลงเพราะๆ ขอบคุณนะ พี่เบิร์ดตื่นขึ้นมาตอนตี 3เหงื่อโชก รู้สึกเหมือนมีใครอยู่ในห้อง แต่ไม่เห็นใคร หลังจากนั้นพี่เบิร์ดก็รับงานร้องเพลงในงานศพต่อ เงินดีทำให้ชีวิตสบายขึ้น แต่ทุกงานที่ไปเขาจะเจอเหตุการณ์แปลกๆ งานที่สองเป็นงานศพชายวัยกลางคน ตายเพราะอุบัติเหตุ ขณะที่พี่เบิร์ดร้องเพลง เขาได้ยินเสียงผู้ชายร้องตามแว่วๆ ทั้งที่ไม่มีใครร้อง งานที่สามงานศพเด็กสาววัย 16 ตายเพราะป่วย พี่เบิร์ดเห็นเงาเด็กสาวยืนฟังเพลงอยู่ข้างโลง ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ยิ่งร้องมากเท่าไหร่ พี่เบิร์ดยิ่งรู้สึกว่ามีคนตายมาฟังเพลงเขามากขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่ง มีผู้หญิงสาวสวยคนหนึ่งมาหาพี่เบิร์ดหลังเลิกงาน เธอแต่งตัวทันสมัย ใส่ชุดดำรัดรูป ผมยาว หน้าตาสะสวย อายุประมาณ 25 พี่คะ ดิฉันชื่อมิ้น ได้ยินว่าพี่ร้องเพลงเพราะมาก อยากจ้างพี่ไปร้องที่บ้านได้ไหมคะ พี่เบิร์ดแปลกใจ ผมรับงานร้องในงานศพนะครับ ไม่ใช่งานทั่วไป มิ้นยิ้ม ยิ้มแบบมีเลสไนดิฉันรู้ค่ะ แต่ที่บ้านดิฉันมีงานพิเศษ อยากให้พี่มาร้อง ค่าจ้าง10,000 บาทค่ะ พี่เบิร์ดตกใจ10,000 บาท งานเดียว งานอะไรครับ ทำไมแพงจัง มิ้นเข้ามาใกล้ กระซิบข้างหู กลิ่นน้ำหอมหอมหวานอ่อนๆ งานส่งวิญญาณค่ะ ที่บ้านดิฉันมีวิญญาณติดอยู่ อยากให้พี่ร้องเพลงส่งให้ไปผุดไปเกิด พี่เบิร์ดขนลุก แต่พอคิดถึงเงิน10,000 บาทก็ใจอ่อน ผมร้องเพลงได้นะครับ แต่ส่งวิญญาณนี่ผมไม่แน่ใจ มิ้นจับมือพี่เบิร์ดมือเธอนุ่มและอุ่น ไม่ต้องทำอะไรมากค่ะ แค่ร้องเพลง เสียงพี่มีอะไรพิเศษ ดิฉันรู้ พี่เบิร์ดตกลง นัดวันเวลา คืนวันศุกร์ พี่เบิร์ดไปที่บ้านของมิ้น บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ย่านรามอินทรารั้วสูง ดูเงียบเชียบ
มิ้นท์มารับที่ประตู คืนนี้เธอใส่ชุดไทยสีขาว ผมเกล้า ดูสง่างาม เชิญค่ะพี่ ทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้ว พี่เบิร์ดเดินตามเข้าไป ในบ้านตกแต่งแบบไทยโบราณ มีเทียนจุดรอบห้อง กลิ่นธูปอ่อนๆ กลางห้องมีเก้าอี้ตัวหนึ่ง ตรงหน้ามีรูปถ่ายผู้ชายหนุ่มรูปหล่อ มิ้นอธิบาย นี่คือพี่ชายของดิฉันค่ะ เสียชีวิตมา3 ปีแล้ว แต่วิญญาณยังติดอยู่ในบ้าน พี่เบิร์ดมองรอบๆ รู้สึกหนาวๆ แล้วผมต้องทำยังไงครับ มิ้นพาเขาไปนั่งบนเก้าอี้ตรงหน้ารูป ร้องเพลงค่ะ ร้องเพลงที่พี่ชายชอบ เพลงรัก เพลงช้าๆ ร้องจนกว่าพี่เขาจะยอมไป พี่เบิร์ดหยิบกีตาร์ขึ้นมา เริ่มดีดเบาๆ ร้องเพลงรักเพลงแรก ขณะที่ร้อง ไฟเทียนลิบหลี่ ลมเย็นพัดผ่าน พี่เบิร์ดรู้สึกว่ามีใครมานั่งฟังอยู่ เขาร้องต่อ เพลงแล้ว เพลงเล่า มิ้นนั่งฟังอยู่ข้างๆ บางครั้งเธอจะร้องตาม เสียงเธอก็เพราะ พี่เบิร์ดเหลือบมองมิ้น เธอสวยมากในแสงเทียน ผิวขาวเนียน ริมฝีปากแดงอิ่ม เขารู้สึกหวั่นไหว แต่พยายามตั้งสติ มาทำงาน ไม่ใช่มาจีบสาว ร้องไปได้ชั่วโมงกว่า มิ้นลุกขึ้นยืน พี่คะ ดูเหมือนพี่ชายจะชอบเสียงพี่มาก แต่ยังไม่ยอมไป แล้วต้องทำยังไงครับ มิ้นเดินมาใกล้ นั่งลงข้างๆพี่เบิร์ดใกล้มาก บางทีต้องใช้วิธีพิเศษค่ะ พี่ต้องร้องด้วยหัวใจ ร้องราวกับพี่กำลังร้องให้คนรักฟัง พี่เบิร์ดใจเต้น มิ้นใกล้มาก ได้กลิ่นผมของเธอ หอมอ่อนๆ ผมจะพยายามครับ มิ้นจับมือพี่เบิร์ดวางบนกีตาร์ ร้องให้ดิฉันฟังค่ะ ร้องเหมือนพี่รักดิฉัน พี่เบิร์ดมองตามมิ้น เธอมองตอบ สายตาอ่อนหวาน
เขาเริ่มร้องใหม่ คราวนี้ร้องช้าลง ใส่อารมณ์มากขึ้น มองตามิ้นขณะร้อง มิ้นยิ้ม เอียงหน้าเข้ามาใกล้ ใกล้จนพี่เบิร์ดรู้สึกลมหายใจของเธอ แต่แล้วบางอย่างก็เปลี่ยน อุณหภูมิในห้องลดฮวบ เย็นจัดจนเห็นลมหายใจ ไฟเทียนดับพร้อมกันหมด พี่เบิร์ดหยุดร้อง มองรอบๆในความมืด มิ้นยังนั่งอยู่ข้างๆ แต่เธอเปลี่ยนไป ผิวซีดขาว ตาดำสนิท ริมฝีปากม่วงคล้ำ พี่เบิร์ดจะลุกหนี แต่มิ้นจับแขนไว้ มือเธอเย็นเฉียบ แข็งแรงผิดปกติ อย่าไปค่ะ ร้องต่อ ร้องจนจบ เสียงเธอเปลี่ยน แหบแห้ง น่ากลัว พี่เบิร์ดตัวสั่น พยายามดึงแขนออก คุณเป็นอะไร ปล่อยผมไป มิ้นหัวเราะ เสียงหัวเราะแปลกๆ ไม่เป็นมนุษย์ ดิฉันคือคนที่รอฟังเพลงของพี่มานานแล้วค่ะ พอพูดจบ ห้องก็สว่างขึ้น แต่ไม่ใช่ห้องเดิม พี่เบิร์ดอยู่ในศาลาวัด รอบๆมีโลงศพเรียงรายหลายสิบโลง และในแต่ละโลง มีคนตายลุกขึ้นมานั่ง หันมามองพี่เบิร์ดรอฟังเพลง
มิ้นยืนขึ้น แต่ร่างของเธอโปร่งแสง พี่ไม่รู้หรอกนะคะ ว่าเสียงพี่มีพลังแค่ไหน พี่ร้องแล้ว วิญญาณต้องมาฟัง ต้องติดตาม พี่เบิร์ดมองไปรอบๆ คนตายนับร้อยกำลังมองเขา บางคนยิ้ม บางคนร้องไห้ บางคนโบกมือให้ร้อง นี่มันอะไร ปล่อยผมไป มิ้นส่ายหน้า ปล่อยไม่ได้ค่ะ พวกเรารอมานานแล้ว รอคนที่มีเสียงแบบพี่ เสียงที่จะพาเราไปสู่ภพภูมิใหม่ คุณบอกให้ผมส่งวิญญาณ ใช่ค่ะ แต่ไม่ได้บอกว่าส่งไปไหน
มิ้นชี้ไปด้านหลังพี่เบิร์ด เขาหันไปดู เห็นประตูใหญ่ ประตูที่ไม่รู้ว่านำไปไหน มืดมิด มีแสงสีแดงริบหรี่ พวกเราติดอยู่ที่นี่นานเกินไป ติดเพราะยังอยากฟังเพลง ยังมีความผูกพัน แต่พี่จะช่วยเราได้ ช่วยยังไง ร้องเพลงพาเราเดินผ่านประตูนั้นค่ะ ร้องนำทาง พวกเราจะตามเสียงพี่ไป พี่เบิร์ดมองคนตายรอบตัว ทุกคนจ้องเขาด้วยความหวัง แล้วถ้าผมไม่ร้อง มิ้นยิ้มเศร้า งั้นพี่ก็ต้องอยู่ที่นี่กับพวกเราค่ะ ร้องให้เราฟังตลอดไป ไม่มีวันจบ พี่เบิร์ดรู้ว่าไม่มีทางเลือก เขาหยิบกีตาร์ขึ้นมา ผมร้องให้ แต่พอร้องจบ ปล่อยผมไปนะ มิ้นพยักหน้า สัญญาค่ะ พี่เบิร์ดเริ่มร้อง เพลงช้าๆ เพลงที่เศร้าที่สุดที่เขารู้จัก ขณะที่ร้อง คนตายเริ่มลุกขึ้นจากโลง เดินเรียงแถวตามหลังมิ้น มุ่งหน้าไปที่ประตู พี่เบิร์ดร้องต่อ เดินนำหน้าขบวน เสียงเพลงดังก้องในความมืด คนตายเดินตาม ร้อยคน พันคน หมื่นคน บางคนร้องตาม บางคนร้องไห้ บางคนยิ้ม ยิ่งใกล้ประตู อากาศยิ่งหนาว ยิ่งมืด แต่พี่เบิร์ดร้องต่อ ไม่หยุด เมื่อถึงหน้าประตู มิ้นหันมาหาพี่เบิร์ด ขอบคุณค่ะ พี่ทำให้พวกเราเป็นอิสระ
แล้วเธอก็จูบแก้มพี่เบิร์ดเบาๆ จูบที่เย็นเฉียบ แต่อบอุ่นในเวลาเดียวกัน ลาก่อนค่ะพี่เบิร์ด ขอให้เสียงพี่พาคนอื่นๆไปสู่ที่ที่ดีกว่า มิ้นเดินผ่านประตูไป ตามด้วยวิญญาณนับหมื่น พี่เบิร์ดร้องจนคนสุดท้ายผ่านประตูไป แล้วประตูก็ปิดหายไปในความมืด
แสงสว่างขึ้นมาอีกครั้ง พี่เบิร์ดอยู่ในบ้านของมิ้น แต่คราวนี้เป็นบ้านร้าง ฝุ่นหนา ใยแมงมุมเต็มไปหมด บนโต๊ะมีจดหมายวางอยู่ พร้อมเงิน10,000 บาท จดหมายเขียนว่า ถึงคุณเบิร์ดขอบคุณที่ช่วยพี่ชายของดิฉัน และวิญญาณอื่นๆ เสียงของคุณคือกุญแจ กุญแจที่เปิดประตูระหว่างโลก ใช้มันให้ดีนะคะ มิ้นท์ที่ตายไปพร้อมพี่ชายเมื่อ 3 ปีก่อน พี่เบิร์ดอ่านจบขนลุกซู่ หยิบเงินแล้วรีบออกจากบ้าน นับจากวันนั้น พี่เบิร์ดก็ยังคงรับงานร้องเพลงในงานศพ แต่เขารู้แล้วว่าเสียงของเขาไม่ธรรมดา ทุกครั้งที่ร้องจะมีวิญญาณมาฟัง มากบ้างน้อยบ้าง บางวิญญาณติดตามเขาไป ขอให้ร้องส่งให้ไปผุดไปเกิด พี่เบิร์ดไม่ปฏิเสธ เพราะรู้ว่านี่คือหน้าที่ของเขา แต่เขาระวังอย่างหนึ่ง ไม่ร้องเพลงรักให้ผู้หญิงสาวฟังอีกเลย เพราะบางครั้งคนที่หลงเสียงเราอาจไม่ใช่คนเป็น และบางครั้งการร้องเพลงให้คนตายฟัง อาจทำให้เราต้องร้องให้พวกเขาฟังตลอดไป ในโลกนี้หรือโลกหน้า นี่คือเรื่องราวของนักร้องงานวัด ที่พบว่าพรสวรรค์ของตัวเอง กลายเป็นทั้งพรและคำสาป ถ้าคุณมีเสียงเพราะระวังให้ดี อย่าร้องให้ใครฟังง่ายๆ เพราะคุณไม่รู้หรอกว่าคนที่กำลังฟังอยู่ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ผมหวังว่าทุกคนจะชอบเรื่องนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ